สวัสดีค่ะช่องลำไยค่ะลำไยแหสานมือนะคะ วันนี้เรามีแหมานำเสนอขายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เป็นแหสิบหกเสา สิบหกเสาหมดเลยนะคะ มีอยู่ห้าผืนนะคะ แหสานมือ อันนี้ยังไม่ได้ติดลูกนะคะ เป็นเนื้อแหนะคะ เป็นแหสิบหกเสานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากผืนแรกก่อนนะคะ ผืนแรกอันนี้เป็นแหสิบหกเสาค่ะ เป็นจอมยาวแบบนี้นะคะ เป็นแหสิบหกเสา ขนาดตาเจ็ดเซน ยาวเก้าศอก ได้เบอร์หกเป็นแหเผานะคะ ผืนนี้นะคะ ย้อมถ่วงแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าซื้อไปก็ติดลูกใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนผืนที่สองค่ะ ก็เป็นแหสิบหกเสาเหมือนกันนะคะ ขนาดตาเจ็ดเซน อันนี้ยาวสิบศอกครึ่งนะคะ เป็นแหเผาได้เบอร์สี่นะคะ ค่ะย้อมถ่วงแล้วเรียบร้อยนะคะ ผืนนี้ ผืนต่อไปก็เป็นแหสิบหกเสาเหมือนกันนะคะ แต่จอมแต่ละจอมจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกค่ะ อันนี้เป็นแหสิบหกเสานะคะ ขนาดตาแปดเซนนะคะ ยาวเก้าศอก ได้เบอร์หกเป็นแหเผาค่ะ ผืนต่อไปก็เป็นแหสิบหกเสาเหมือนกันนะคะ ขนาดตาแปดเซนยาวสิบศอก เป็นแหเผาได้เบอร์หกค่ะ ผืนนี้สีฟ้านะคะ ผืนนี้ก็เป็นแหสิบหกเสาค่ะ ขนาดตาแปดเซน ยาวสิบเอ็ดศอกนะคะ เป็นแหเผาค่ะ ย้อมถ่วงแล้วหมดเลยนะคะ ห้าผืนนี้ค่ะ อันนี้เราเสนอขายนะคะ ศอกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีค่าจัดส่งอีกเจ็ดสิบบาทค่ะ ส่งเคอรี่นะคะ สนใจโทรมาได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีอยู่ห้าผืนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ